จากมอนะคะแรงงานข้ามชาติไปสู่การเดินทางครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตนะ นั่นคือการขึ้นบางกลอยนะ จริงๆเพลงนี้กลัวมากว่าจะร้องไม่ไหว <laughs> นี่พูดก็จะร้องไห้แล้วนะคะ มัน มันทำให้เราเห็น ความไม่เป็นคนจริงๆนะน้ำเติบโตขึ้นมาในจังหวัดเพชรบุรีเนี่ย คิดว่าเป็นจังหวัดที่โหอยู่ด้วยความหลากหลายทางวัฒนธรรม พอเจอเคสบิลลี่ถูกอุ้มหายนะ แล้วยิ่งได้ไปเจอพี่น้องบางกลอยเนี่ยมันมันเห็นเลยว่าโหความเป็นคนนี่มัน ทำไมจังหวัดเรามันมันมันแล้งน้ำใจกันได้ขนาดนี้วะ ประเทศไทยมันอยุติธรรมอะไรได้ขนาดนี้นะ จากที่เล่าไปตะกี้ว่าบิลลี่ไม่ใช่เคสแรกในการยกฟ้องการฆาตกรรมนะคะ แต่มีเจริญอักษรมาก่อนหน้านั้น แล้วก็ ภรรยาก็ต้องออกมาต่อสู้แทนนะคะคนในชุมชนต้องออกมาต่อสู้แทนและเราไม่รู้เลยนะคะว่าแบบ ทุกวันนี้เราเรากลัวแทนชาวบ้านเนาะเรากลัวแทนเรากลัวแทนจันเรากลัวแทนแบงค์ว่าแบบมันจะเกิดขึ้นอีกหรือเปล่า มีอยู่หนหนึ่งที่น้ำพา นักข่าวรอยเตอร์นะคะ ขึ้นไป สัมภาษณ์ชาวบ้านนะ คุณรีน่าเนี่ยถามชาวบ้านว่า คุณกลัวไหมในการที่ออกมาต่อสู้หลังจากที่บิลลี่ถูกอุ้มหาย ชาวบ้านรู้สึกตอนนั้นจะเป็น พี่จอกบูนะพี่จอกบูเป็นเป็นผู้ต้องหาหนึ่งในสามสิบคน ที่จนจนจนที่สุดนะคะแล้วก็ตัดสินใจกลับขึ้นใจแผ่นดินเพราะว่า เอ่อไม่มีอะไรจะกินจริงๆนะคะ เป็นผู้ต้องหาที่ยากลำบากที่สุดนะคะแล้วก็พี่กิ๊ฟอีกคนหนึ่งนะก็ให้คำตอบที่ตรงกันว่า จริงๆแล้วเราก็กลัวการถูกฆ่ากลัวการถูกอุ้มหายเหมือนกัน ไม่ใช่ชาวบ้านไม่กลัวความตายนะคะที่เขาออกมาสู้แต่เขาบอกว่า แต่ถ้าเราไม่สู้อ่ะมันก็เหมือนตายทั้งเป็นอยู่แล้วมันก็ไม่ต่างกันกับการอยู่แบบนี้นะ และสิ่งที่ออกมาเมื่อสองวันก่อน หัวใจของชาวบ้านยิ่งใหญ่มากนะคะ เขาเขาเลยจุดความกลัวมาแล้วนะคะ ก็ <laughs> คงไม่มีเวลาไหนที่จะดีไปกว่าเวลานี้ที่จะ ให้กำลังใจกับพวกเราเองที่ต่อสู้มากับชาวบ้านนะคะ แล้วก็
มีทิชชู่ให้น้ำ มีทิชชู่ให้น้ำแล้ว
แล้วก็ร่วมกันส่งกำลังใจให้กับชาวบ้านนะคะ ปล่อยใจค่ะ ผูกรัก เราไว้ให้คงมั่น ห่มผ้าให้กันในคืนหนาว จุดไฟความฝันใต้แสงดาว ไปความเหน็บหนาวให้ใจอุ่น ที่รัก ฉันยังอยู่ตรงนี้ ตรงที่หัวใจ สัมผัสถึง เพียงตัวห่างไกลใจคนึง รักยัง คิดถึงไม่ไกลห่าง ฝากดาวเป็นแสงใจให้มองเห็น ฝากสายลมพัดเย็นให้คลายร้อน ฝากแมลง กล่อมเธอยามหลับนอน ฝากหมอนให้เธอหลับฝันดี กลอยเอ๋ยกลอยใจ คอยใคร คนหนึ่งคืนกลับมา คอยเอ๋ยคอยใคร คอยใจ ที่หายไปให้เติมต่อ ที่รัก ฉันยังอยู่ตรงนี้ ตรงที่หัวใจสัมผัสถึง เพียงตัวห่างไกลใจคนึง รักยัง คิดถึงไม่ไกลห่า ฝากดาวเป็นแสงใจให้มองเห็น ฝากสายลมพัดเย็นให้คลายร้อน ฝากแมลงกล่อมเธอยามหลับนอนเฝ้าคอยให้เธอหลับฝันดี กลอยเอ๋ยกลอยใจ คอยใคร คนหนึ่งคืนกลับมา คอยเอ๋ยคอยใคร คอยใจที่หายไปให้เติมต่อ กลอยเอ๋ยกลอยใจ คอยใคร คนหนึ่งคืนกลับมา คอยเอ๋ยคอยใคร คอยใจที่หายไปให้เติมต่อ เฝ้าคอยหัวใจให้เต็มดวง ให้ความรักเรา จงเจริญ ขอบคุณค่ะ จริงๆที่กลัวที่สุดวันนี้ก็คือร้องไห้ในคอนเสิร์ตนะ ก็ไม่พ้นจนได้นะคะ นี่ให้เพิ่มหรือจะเก็บ ขอน้ำไหมคะ